สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Prin⭐ ก็จะพาทุกคนมาเที่ยว เขาค้อทะเลหมอกค่ะ ทะเลหมอกวันนี้นะคะ 15 องศาหนาวมากเลยค่ะ ทะเลหมอก หากใครนะคะ ที่ต้องการพักผ่อนอย่างแท้จริงนะคะ หนูแนะนำที่นี่เลยค่ะ เขาค้อทะเลหมอกรีสอร์ท หลังจากที่ไปดูหมอกในตอนเช้าแล้วนะคะ สายๆหนูก็พามาดูไร่ข้าวโพดบนเขาค้อค่ะ บรรยากาศก็สุดลูกหูลูกตามาก ตอนนี้นะคะ Prin⭐ ก็อยู่ที่พระตำหนักเขาค้อค่ะ พระตำหนักเขาค้อนี้นะคะ เป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ตั้งอยู่บนเขาย่านะคะ มีจุดชมวิวที่สามารถชมวิวทิวทัศน์มุมสูงได้ค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 1,050 เมตรนะคะ ทำให้เรามองเห็นทัศนียภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ และหลังจากที่ไปพระตำหนักเขาค้อนะคะ หนูก็ได้มาเล่น zipline โหนสลิงที่วิลล่าป่าสนด้วย สนุกมากโว้ว หลังจากที่ไปวิลล่าป่าสนนะคะ หนูก็พามาที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อค่ะ ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลทุ่งสมออำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดที่กลายเป็นจุดชมวิวและสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก นักท่องเที่ยวนะคะก็สามารถเพลิดเพลินกับบรรยากาศที่เย็นสบายได้เลยค่ะ วิวทิวทัศน์ภูเขาสลับซับซ้อน และถ่ายภาพกับกังหันลมขนาดใหญ่ที่โดดเด่นเป็นฉากหลังเลยค่ะ หลังจากที่ไปทุ่งกังหันลมเขาค้อนะคะ หนูก็พามาที่ Amazing Dinosaur เขาค้อค่ะ เฮ้ยไดโนเสาร์มาอ้าย อย่าแล้วอ้าหนูโดนกิน
มันกินหนู
ว้าย ช่วยด้วยจ้า
จุ๊บหน่อย จุ๊บจุ๊บ
และสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะชาร์จพลังให้ร่างกายและพักผ่อนสายตาด้วยสีเขียวของขุนเขา เขาค้อคือคำตอบที่รอคุณอยู่เสมอค่ะสำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ